อยู่คนเดียวให้เป็นสุข ไม่ต้องรอใคร ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริงๆ แล้วมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะ ศิลปะของการใช้ชีวิตอย่างอิสระ และมีความสุขด้วยตัวเอง สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ Veyradee นะคะ อยากจะชวนทุกท่านมาคุยกันถึงเรื่องนี้ค่ะ เรื่องของอยู่คนเดียวให้เป็นสุข ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องพึ่งพาใคร แต่ไม่ใช่ว่าเราจะตัดขาดจากสังคมนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้น เพียงแต่เราต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อน เมื่อเรามีความสุขกับตัวเองได้แล้ว การอยู่ร่วมกับคนอื่นก็จะง่ายขึ้น มีความสุขมากขึ้นด้วย เรื่องราวที่เคยเจอมานะคะ เป็นเรื่องราวของพี่คนหนึ่งที่ทำงานด้วยกัน ชื่อพี่หน่อย พี่หน่อยเป็นผู้หญิงเก่ง ทำงานเก่ง ขยัน อัธยาศัยดี แต่พี่หน่อยไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ ตั้งแต่รู้จักพี่หน่อยมา พี่หน่อยก็อยู่คนเดียวมาตลอด ตอนแรกๆดิฉันก็สงสัยนะคะ ว่าทำไมพี่หน่อยถึงไม่มีใครสักที ด้วยความอยากรู้ก็เลยแอบถามพี่หน่อย พี่หน่อยก็ยิ้มยิ้มแล้วบอกว่า ก็อยู่คนเดียวก็มีความสุขดีแล้วนี่นา ฉันก็อึ้งไปเลยค่ะ ไม่คิดว่าพี่หน่อยจะตอบแบบนี้ ก็ถามต่อว่าไม่เหงาเหรอคะ อยู่คนเดียว พี่หน่อยก็บอกว่า เหงาบ้างสิ แต่เราก็ต้องหาอะไรทำไง ให้ตัวเองไม่ว่าง ไม่คิดมาก พี่หน่อยเล่าให้ฟังว่า พี่หน่อยชอบอ่านหนังสือมาก อ่านได้ทุกประเภทเลยค่ะ ตั้งแต่นิยายรักไปจนถึงหนังสือปรัชญา นอกจากอ่านหนังสือแล้ว พี่หน่อยก็ชอบทำอาหารทำขนม แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆที่ทำงานกินกัน พี่หน่อยยังชอบไปเที่ยวคนเดียวด้วยค่ะ ไปทะเล ไปภูเขา ไปวัด พี่หน่อยบอกว่าการได้ไปเที่ยวคนเดียว มันทำให้พี่หน่อยได้อยู่กับตัวเอง ได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆ ได้คิดอะไรที่อยากจะคิด ได้ทำอะไรที่อยากจะทำ โดยไม่ต้องแคร์ใคร ฟังเรื่องราวของพี่หน่อยแล้วก็รู้สึกทึ่งมากเลยค่ะ พี่หน่อยเป็นคนที่เข้มแข็งและมีความสุขกับชีวิตมาก ถึงแม้ว่าจะอยู่คนเดียว ก็เลยถามพี่หน่อยว่า พี่หน่อยมีเคล็ดลับอะไรคะ ที่ทำให้มีความสุขกับการอยู่คนเดียวได้ขนาดนี้ พี่หน่อยก็บอกว่า ไม่มีอะไรมากหรอก แค่เราต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน พี่หน่อยอธิบายว่า การรักตัวเองก็คือการดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็หาเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ นอกจากนี้ พี่หน่อยยังบอกว่าเราต้องให้อภัยตัวเองด้วยค่ะ บางทีเราก็ทำผิดพลาดทำอะไรที่ไม่ดีลงไป แต่เราก็ต้องให้อภัยตัวเอง แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น เพื่อที่จะไม่ทำผิดซ้ำอีก พี่หน่อยยังบอกอีกว่า เราต้องรู้จักขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ค่ะ ขอบคุณที่เรายังมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณที่เรายังมีงานทำ ขอบคุณที่เรายังมีเพื่อนที่ดี ขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจ ฟังแล้วรู้สึกว่าพี่หน่อยเป็นคนที่คิดบวกมากๆ ค่ะ พี่หน่อยมองทุกอย่างในแง่ดีเสมอ พี่หน่อยไม่เคยบน ไม่เคยโทษใคร พี่หน่อยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีคุณค่า เรื่องราวของพี่หน่อยทำให้ได้ข้อคิดหลายอย่างเลยค่ะ ข้อแรกก็คือ การอยู่คนเดียวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าเรารู้จักที่จะรักตัวเอง ดูแลตัวเอง และทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ เราก็สามารถมีความสุขกับการอยู่คนเดียวได้ ข้อ 2 ก็คือ การพึ่งพาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเราพึ่งพาตัวเองได้แล้ว เราก็จะเข้มแข็งขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าถ้าไม่มีใครเราจะอยู่ไม่ได้ ข้อ 3 ก็คือ การขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ทำให้เรามองเห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้นทำให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่ต้องไขว่คว้าหาสิ่งที่ไม่มี คิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นหลักธรรมคำสอนที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี่เองค่ะ การรักตัวเอง การให้อภัย การขอบคุณ ล้วนเป็นสิ่งที่พระพุทธศาสนาสอนเราทั้งสิ้น ถ้าเราลองนำหลักธรรมเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เราก็จะสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องพึ่งพาใคร แต่ก็ไม่ได้ตัดขาดจากสังคม เรายังสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข เพราะเรามีความสุขกับตัวเองแล้ว เคยอ่านเจอคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุ ท่านสอนว่า จงเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายความว่าเราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อน อย่าไปหวังพึ่งคนอื่นมากนัก เพราะคนอื่นก็มีภาระของเขา เราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด แล้วเราก็จะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย คิดว่าคำสอนนี้เป็นจริงมากๆค่ะ ถ้าเราไม่สามารถดูแลตัวเองได้ เราก็ไม่สามารถช่วยเหลือใครได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มที่ตัวเองก่อน เริ่มจากการรักตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วเราก็จะสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข และสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างเต็มที่ อยากจะยกตัวอย่างอีกเรื่องนะคะ เรื่องของป้าข้างบ้าน ชื่อป้าสมศรี ป้าสมศรีเป็นแม่ม่ายสามีเสียไปนานแล้ว ป้าสมศรีมีลูกชายคนเดียว แต่ลูกชายก็ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด นานๆถึงจะกลับมาเยี่ยมบ้านสักที ป้าสมศรีอยู่บ้านคนเดียวมาตลอด แต่ป้าสมศรีก็ไม่ได้เหงาเลยค่ะ ป้าสมศรีมีกิจการทำเยอะแยะมากมาย ป้าสมศรีชอบทำสวน ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ ป้าสมศรีมีผักสวนครัวไว้กินเอง แล้วก็แบ่งให้เพื่อนบ้านด้วย ป้าสมศรียังชอบไปวัด ฟังเทศน์ฟังธรรม ป้าสมศรีบอกว่าการไปวัดทำให้จิตใจสงบทำให้คลายความทุกข์ ป้าสมศรียังชอบไปทำบุญ ช่วยเหลือคนอื่น ป้าสมศรีบอกว่าการให้ทำให้มีความสุขมากกว่าการรับ สังเกตว่าป้าสมศรีเป็นคนที่เมตตามากๆค่ะ ป้าสมศรีใจดีกับทุกคน ป้าสมศรีไม่เคยโกรธใคร ป้าสมศรีมีแต่รอยยิ้ม เคยถามป้าสมศรีว่า ป้าไม่เหงาหรอคะอยู่คนเดียว ป้าสมศรีก็บอกว่าไม่เหงาหรอกเรามีธรรมะเป็นเพื่อน ป้าสมศรีอธิบายว่า ธรรมะช่วยให้ป้าสมศรีเข้าใจชีวิต เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราก็จะไม่ยึดติดกับอะไรมากนัก เราก็จะปล่อยวางได้ ป้าสมศรีบอกว่าชีวิตคนเราก็เหมือนละคร เราต้องเล่นไปตามบทบาทที่เราได้รับ เราจะสุขจะทุกข์ก็ต้องเล่นไป แต่เราต้องไม่หลงไปกับบทบาทนั้น เราต้องรู้ว่าเรากำลังเล่นละครอยู่ ฟังแล้วรู้สึกว่าป้าสมศรีเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากๆ ค่ะ ป้าสมศรีใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่มีความสุข ป้าสมศรีไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย ป้าสมศรีแค่ต้องการทำความดี ช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็อยู่กับธรรมะ เรื่องราวของป้าสมศรีทำให้ได้ข้อคิดว่า การมีธรรมะในใจเป็นสิ่งสำคัญ ธรรมะช่วยให้เราเข้าใจชีวิต เข้าใจความจริง แล้วเราก็จะสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุข ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม อยากจะสรุปว่าการอยู่คนเดียวให้เป็นสุขไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเรารู้จักที่จะรักตัวเอง ดูแลตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ พึ่งพาตัวเองได้ ขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ และมีธรรมะในใจ เราก็จะสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องพึ่งพาใคร แต่ก็ไม่ได้ตัดขาดจากสังคม เรายังสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข เพราะเรามีความสุขกับตัวเองแล้ว หวังว่าเรื่องราวและข้อคิดที่ได้เล่ามาในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรืออยู่กับใครก็ตาม ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ